ให้หันมาตรงเนี้ยเรื่อยไป ให้นะ
เมื่อกี้มีเนยหาว โอ้
ให้นิดเดียวพอเทนนิดเดียวนิดเดียว จะอาหารหมด
สต็อป
ห้าดาวขายราคา สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นลูกม้าในฟาร์มนะคะ พ่อแม่ชัดมาดูได้ค่ะ เดินตามเป็นหมาเลยนะห้า ดาว เดินตามใครครับห้าดาวครับ เดี๋ยวให้ขี่ไปโรงเรียนเลยนะเบนเทนนะ ไหนขอดูวิธีให้อาหารลูกม้าหน่อยครับ สอนให้ลูกม้านั่งหน่อย นั่ง เหมือนสอนมันนะสอนสอนหมา
นั่ง
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่ง
หรือว่าสอนจับมือเดี๋ยวสอนยกขาดีป่ะ